วันนี้เราจะมาดูวิธีเปลี่ยนคัตเตอร์ คือตัวเนี้ย เปลี่ยนหัว ตัวตัดท่อทองแดง มันจะ มีอยู่สองขนาด ในกล่องเขาจะให้มาสองขนาดนะครับอ่าเดี๋ยวเพื่อความปลอดภัยขอถอดออกจาก ดี ซี เอฟ แปดสี่ห้า ก่อน ที่มาในกล่องเขาจะใส่ให้มาเลยก็จะเป็น สามส่วนสี่ นิ้ว อีกอันนึงจะเป็น หนึ่งส่วนสอง นิ้ว เราสามารถเปลี่ยนได้ง่ายๆ ถ้าเราเปลี่ยนขนาดท่อที่ตัดเนาะ โดย ตรงนี้ ง้างขึ้น มันก็จะเปิดออก แล้วก็ เอาหัวเดิมเนี่ยออกมา แค่นี้เลยง่ายๆ แล้วเราก็เอาตัวใหม่ ที่เป็น หนึ่งส่วนสอง นิ้วเนี่ยใส่เข้าไป สังเกตง่ายๆ เอาด้านที่เป็นฟันเฟืองเนี่ย ให้มันตรงกันกับ ข้างใน ข้างในด้านที่เป็นฟันเฟืองเหมือนกันเนาะ อ่า แค่นี้แล้วก็ กดก้านตัวนี้ล็อกกลับไป จบ เอา ดี ซี เอฟ แปดสี่ห้า มา หรือไขควงกระแทกรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นก็ได้มาประกอบ ใช้งานได้ทันที